ตำรับยาชะพลู แก้เบาหวาน ขับเสมหะ แก้เหงือกอักเสบ แก้โรคเส้นเลือดแข็ง รักษาโรคเบาหวาน ใช้ชะพลูสดทั้งต้นจำนวน 7 ต้น ล้างน้ำให้สะอาด ใส่น้ำพอท่วม ต้มให้เดือดสักพัก แล้วนำมาดื่มเหมือนดื่มน้ำชา ต้องเปลี่ยนต้นชะพลูใหม่ทุกวันที่ต้ม ต้มดื่มต่อไปทุกๆวันจนกว่าจะหาย ข้อควรระวัง จะต้องตรวจน้ำตาลในปัสสาวะก่อนดื่มและหลังดื่มทุกครั้ง เพราะว่าน้ำยานี้ทำให้น้ำตาลลดลงเร็วมาก แก้โรคเหงือกอักเสบ โรคปริทัน โดยใช้ชะพลูทั้งต้นรวมทั้งราก 6-9 ต้น เกลือ 1 กำมือ ใส่น้ำให้ท่วมยา ต้มเคี่ยวราวครึ่งชั่วโมง เอาน้ำที่ได้มาอม หรือเอารากชะพลูกับเกลือมาตำให้ละเอียดแล้วพอก แก้โรคเส้นเลือดในร่างกายแข็ง ซึ่งโรคนี้เมื่อเป็นแล้วทำให้เลือดที่จะไปหล่อเลี้ยงหัวใจและสมองมีปัญหา ก่อให้เกิดอาการเส้นโลหิตแตกหรือหัก วิธีใช้ ใช้ชะพลูทั้งต้นรวมทั้งรากจำนวน 3 ต้น ต้มกับน้ำ 1 ลิตร ตักดื่มครั้งละครึ่งแก้วเช้าเย็น ต้มจนตัวยาจืดแล้วเปลี่ยนยาใหม่ ดื่มให้ครบ 15 วันจึงหยุด แก้ท้องอืดท้องเฟ้อและช่วยขับลม ใช้ราก 1 กำมือ ต้มกับน้ำ 2 ถ้วยแก้ว เคี่ยวให้เหลือ 1 ถ้วยแก้วครึ่ง รับประทานครั้งละครึ่งถ้วยแก้ว แก้บิด ใช้รากครึ่งกำมือ ผล 2-3 หยิบมือ ต้มกับน้ำ 2 ถ้วยแก้ว เคี่ยวให้เหลือ 1 ถ้วยแก้ว รับประทานครั้งละเศษ1/4ถ้วยแก้ว แก้โรคปัสสาวะบ่อยๆ เอาเปลือกหอยแครง 7 ฝา เผาไฟให้เป็นขี้เถ้า กับต้นชะพลูทั้งต้น นำมาย่างไฟให้กรอบ ตำผสมกันให้ละเอียด ใช้ชงกับน้ำร้อน รับประทานต่างน้ำชา มีสรรพคุณแก้โรคปัสสาวะบ่อยๆ ได้ผลดี ช่วยขับลมในลำไส้ ด้วยการใช้รากประมาณ 1 กำมือ นำมาต้มกับน้ำ 2 ถ้วยแก้ว เคี่ยวจนเหลือ 3 ใน 4 ถ้วยแก้ว แล้วรับประทานครั้งละ 1/4 ถ้วยแก้ว ช่วยเจริญอาหาร บำรุงธาตุ และช่วยขับเสมหะ โดยนำใบชะพลูมาประกอบอาหาร หรือจะนำใบชะพลูมาทำเมี่ยงคำทาน วันละอย่างน้อย 7 ใบทุกวัน จะทำให้ธาตุปกติ เจริญอาหารและขับเสมหะได้ดี